อธิบดีกรมอุทยานค่ะคาดในเรื่องของเหตุระเบิดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาที่จังหวัดนราธิวาสนะคะมาจากกลุ่มก่อความไม่สงบปัดสาเหตุขัดแย้งในองค์กรรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยความคืบหน้ากรณีกลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาจังหวัดนราธิวาสพร้อมวางระเบิดอาคารสำนักงานวางเพลิงเผาบ้านพักว่าขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ขสป.ฮาลาบาลาได้เข้าไปในพื้นที่บางส่วนแล้วจากการสำรวจพบอาวุธปืนลูกซองของทางราชการหายไปสิบกระบอกส่วนปืนขนาดจุดสามแปดที่แจ้งหายไปด้วยขณะนี้เจอแล้วค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี อยู่ระหว่างการตรวจค้นเพิ่มเติมว่ายังมีระเบิดอีกหรือไม่คาดว่าจะสามารถเคลียร์พื้นที่โดยรวมได้ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แต่ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่ทหารนะคะเจ้าหน้าที่ทหารยืนยันความปลอดภัยอีกครั้งโดยเจ้าหน้าที่ขสป.ฮาลาบาลาค่ะจะเข้าไปสำรวจความเสียหายโดยในส่วนของสำนักงานมีความเสียหายหนักเพราะว่ามีการวางระเบิดเพื่อขโมยปืนไปด้วยส่วนบ้านพักที่ถูกวางเพลิงต้องเข้าไปดูว่าสามารถซ่อมแซมได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับตามที่พลตรีเฉลิมพรขำเขียวนะครับผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสให้สัมภาษณ์ไว้เชื่อว่าเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวในพื้นที่คือกลุ่มของนายซูติมันกูบารูและนายมันโซปูเต้นะครับซึ่งมีกองกำลังประมาณ ยี่สิบ คนและตรงกับกลุ่มก่อเหตุที่วางระเบิดที่คสป.ฮาลาบาลานะครับในครั้งนี้คาดว่ากลุ่มก่อเหตุได้ไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วเพราะจุดเกิดเหตุนะครับอยู่ห่างจากแดนประ, ประมาณ สาม กิโลเมตรเท่านั้นน่าจะเป็นลักษณะของการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่พร้อมปฏิเสธเรื่องมีสาเหตุมาจากความขัดแย้งภายในองค์กรเพราะการก่อเหตุเป็นลักษณะของมืออาชีพนะครับซึ่งมีการสันนิษฐานว่าน่าจะเคยก่อเหตุที่โรงไฟฟ้าชีวมวลนราธิวาสในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพราะมีลักษณะการก่อเหตุคล้ายๆกันส่วนการขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่อุทยานกับชาวบ้านในพื้นที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะที่ผ่านมานะครับมีการจัดกิจกรรมต่างๆชาวบ้านก็มีส่วนร่วมด้วย